สวัสดีค่ะทุกท่าน เช้าเช้ามานั่งดื่มกาแฟกันนะคะ ไม่รู้จะไปไหนทำงานเสร็จก็หาอะไรรองท้องก่อนค่ะ ก็เลยนี่แหละจ้าอาหารเช้าของป้าจุ๊บกาแฟดำผสมมะนาว น้ำผึ้งสองหยด ก็ได้อยู่นะคะทุกคนสดชื่นค่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊บจะพาชมธรรมชาติรอบๆบ้านนะ ฟังเสียงนกเป็นดนตรีไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูสวนสวนน้อยๆบำบัดจิตใจ ในยามที่เราเคว้งเนาะคิดอะไรไม่ออก มันก็ช่วยได้นะคะทุกคน ไม่มากก็น้อยทำให้เราได้ผ่อนคลาย ได้ผ่อนคลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันที่อยู่ในใจเรานะมันก็ลดลงเนาะเบาค่ะ เบาลงไปได้จากการที่เราเผชิญมาทั้งวี่ทั้งวัน เช้าๆก็นี่แหละจ้ะเอาธรรมชาตินี่แหละบำบัดจ้ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าจุ๊บพาเดินไปเที่ยวรอบบ้านค่ะเนี่ยดอกไม้กลิ่นหอมหอมค่ะทุกคน ตอนเย็นๆนี่ส่งกลิ่นโชย มีทั้งเสียงนกกระรอกค่ะ แถวบ้านมีหมดค่ะ นกกระจิบนกกระจาบ